สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาปิ้งปลาเข็งใหญ่เนาะ ไว้กินกับส้มตำรอบเที่ยง ปลาเข็งใหญ่เฮาได้มากะล้างดีๆ แล้วเฮากะมาเกลือมาโปะเลย โปะเกลือหนาๆ ทั้งสองด้านเลยเด้อค่ะ แล้วก็นำไปขึ้นเตาได้เลย ขึ้นเตาแล้วในไฟแบบอ่อนๆ เนาะพี่น้อง เพราะว่าปลามันโตใหญ่ มันสิบ่สุกง่าย ข้างในมันจะบ่สุก มันจะบ่นิ่ม เฮาสิมาเฮ็ดแบบสูตรเนื้อนุ่มๆ เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวรอมาไปเบิ่งด้านต่อไป สูตรย่างเฮาก็จะย่างไฟอ่อนๆ แล้วเฮาจะเอาแบบกะละมังมาครอบไว้ มางุ้มไว้เนาะจ้ะเนาะ เพราะเนื้อมันจะได้นุ่มๆ ใจเย็นๆ เนาะ ประมาณครึ่งชั่วโมงเฮาก็มาเบิ่งกลับด้านเนาะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ นี่เห็นบ่พี่น้อง หน้าตาเป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ ไป อีกจักหน่อยเฮากลับไปตำส้มตำรอเลย น้องเอ้ย เอามาเบิ่งหน้าตาว่าเป็นตาแซ่บส่ำใด พู้นน่ะ ให้เบิ่งอีกด้านหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เนื้อนุ่มๆ หวานๆ พี่น้องเอ้ย สูตรนี้เอาไปเฮ็ดลองเบิ่งเด้อ แบบว่าเฮาเอาแนวครอบไว้ สิเอากะมังเอาหยังมาครอบไว้ก็ได้ เนื้อเพิ่นสิได้นุ่มๆ เนาะจ้ะ กรอบนอกนุ่มในนี่ล่ะของแท้ เป็นตาแซ่บ